จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นในฐานะตัวแทนประชาชนชาวไทยจากทุกภาคส่วน ผมขอแสดงความขอบคุณนักกีฬาไทยทุกท่านที่ได้ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศชาติได้อย่างสมเกียรติในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่จะสิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้นะครับ ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเราทุกคนต่างเฝ้าติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยทุกท่าน ในกีฬาหลายประเภท เราทำได้ดีกว่าที่ตั้งเป้าหมายไว้ จากสรุปเหรียญรางวัลณวันที่สองตุลาคมได้เก้าเหรียญทองหกเหรียญเงินยี่สิบหกเหรียญทองแดงอยู่ในลำดับที่เจ็ดนะครับซึ่งก็มีความคาดหวังว่าจะดีขึ้นอีกกว่านี้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่นำความสุขนำรอยยิ้มและความภาคภูมิใจมาให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ สำหรับบางประเภทกีฬาซึ่งเราอาจจะทำไม่ได้ตามที่คาดหมายเป็นเรื่องธรรมดานะครับของการแข่งขันกีฬาที่ก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ ก็อยากให้ถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้นำบทเรียนต่างๆ ประสบการณ์ที่ได้รับกลับมาพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เหมือนกับที่ผมเคยได้กล่าวไปแล้วว่า เหรียญรางวัลก็เสมือนเป็นเครื่องหมายของชัยชนะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น การชนะใจตนเอง การได้แสดงความมีน้ำใจนักกีฬาการรู้แพ้รู้ชนะ การให้เกียรติยกย่องให้กำลังใจ ผู้ที่เราแข่งขันด้วย และการเคารพกฎกติกา เปรียบเป็นเครื่องหมายของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กว่านะครับที่เราจะชนะใจคนทั้งโลกทั้งในฐานะนักกีฬาและในฐานะตัวแทนประเทศไทย ซึ่งนักกีฬาไทยทุกคน ก็ได้แสดงให้เห็นสิ่งเหล่านี้ และนำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศชาติขอขอบคุณนักกีฬาทุกคน ผู้ควบคุม ผู้ฝึกสอนนะครับที่ได้นำความสุขและรอยยิ้มมาให้กับพวกเราทุกคนนะครับในส่วนของการหลังจากการแข่งขันมาแล้วนี้รัฐบาลก็จะดูแล ในเรื่องของรางวัลในเรื่องของกำลังใจต่อไปนะครับตลอดจนพัฒนาให้มีความก้าวหน้า ต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับโดยรวดเร็วด้วย สำหรับการขับเคลื่อนงานด้านต่างๆ ของรัฐบาลนั้น จากที่เคยกล่าวไว้แล้วว่าเราจะมีนโยบายคือทำก่อนทำจริงทำทันทีแล้วก็มีผลสัมฤทธิ์นั้น รัฐบาลมีเวลาจำกัดนะครับในการดำเนินการดังกล่าวเพราะฉะนั้นแนวทางการดำเนินการของรัฐบาล ก็จะวางแผนบริหารราชการแผ่นดินโดยเน้นความมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล ให้มีผลงานสู่ประชาชนเป็นรูปธรรม โดยระยะเร่งด่วนในสามเดือนแรกนี้ จะนำโครงการที่ได้ริเริ่มไปแล้วโดยคสช.มาพิจารณาสานต่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยเร็ว เน้นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ผู้มีรายได้น้อยตัวอย่างเช่นโครงการจัดหารถโดยสาร เอ็น จี วี ซึ่งมี การค้างค้างมาเป็นเวลานานของขสมกนะครับก็จะกำหนดให้มีการส่งมอบรถโดยสารล็อตแรกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะเป็นรถโดยสารแบบชานต่ำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการ เรื่องต่อไปคือการปรับปรุงโครงสร้าง ช่องทางในเรื่องของด่านศุลกากรในเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน โครงการศูนย์ดำรงธรรมอย่างเต็มรูปแบบ ที่จะต้องอำนวยความสะดวกประชาชนให้สามารถเข้าถึงการบริการได้โดยง่าย โครงการนำร่องโซนนิ่งพื้นที่การเกษตรเพื่อให้มีการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ปริมาณน้ำและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งนี้จะต้องขอความร่วมมือจากภาคเอกชนภาคธุรกิจต่างๆด้วยนะครับ ประชาชนทุกคนก็ต้องร่วมมือเกษตรกรทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับรัฐด้วยนะครับ สำหรับโครงการนำร่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะเพื่อสร้างคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้ต้องเร่งเร่งด่วนโดยทันทีนะครับส่งเสริมให้เกิดกลไกในการคัดแยกขยะเพื่อจะนำกลับมาใช้ใหม่ให้มากที่สุด เร่งกำจัดขยะมูลฝอยที่ตกค้างสะสมในพื้นที่ต่างๆเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ชุมชนทั้งหมดนี้รัฐบาลจะเร่งดำเนินการในระยะแรกเพื่อให้เกิดผลสำเร็จที่ยั่งยืนโดยเร็วที่สุดนะครับ ในเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ที่ได้ร่วมกันบูรณาการงานในด้านต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพ และสัมฤทธิ์ผล ทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดการประชุมเพื่อหารือแนวทางการปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหา ความทับซ้อนเกี่ยวกับพื้นที่ป่าไม้และสปก.โดยมีผู้แทนจากกรมป่าไม้ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมผลจากการประชุมก็สรุปว่า จะมีมาตรการในการร่วมรักษาป่าสมบูรณ์ ไว้ให้ได้มากกว่าสามล้านไร่ในพื้นที่สปก.จัดพื้นที่เตรียมรองรับผู้ไร้ที่ทำกิน บนพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งและสาม ดำเนินการกับผู้ครอบครองที่ไม่มีสิทธิ์ขาดคุณสมบัติในพื้นที่สปก.โดยการดำเนินการทั้งหมดจะต้องมีแนวทางเชิงนโยบายและการปฏิบัติที่ชัดเจน จะเป็นการจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ที่ดิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ประเด็นสำคัญที่เราต้องร่วมมือกันก็คือทำอย่างไร ประชาชนที่เกิดจากความเดือดร้อน ในการจัดระเบียบจะมีความพึงพอใจและมีความสุขนะครับ เราให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วย สำหรับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลมอบหมายให้กับพลเอกธนศักดิ์รองนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาซึ่งรัฐบาลได้ทำความเข้าใจกับนานาประเทศ ในการยึดมั่นตามหลักของประเทศภาคีสมาชิกโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่จะต้องควบคู่ไปกับการยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนสันติภาพและความมั่นคง และมีการเน้นย้ำในเรื่องของการเคารพ หลักนิติธรรม ธรรมาภิบาล ความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ตลอดจนการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียม และเมื่อวานนี้ผมได้พบกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น ได้มีการหารือในทุกมิติ ทำความเข้าใจกันเป็นอย่างดียิ่ง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับปัญหาเศรษฐกิจในช่วงนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ทุกคนกังวล เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าภาคการส่งออกของไทยซึ่งเราเป็นหลักในเรื่องของรายได้ประเทศมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เป็นเครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมาโดยตลอด ยังมีปัญหาอันเป็นผลกระทบมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำทั่วโลก ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศตัวเลขการส่งออกล่าสุดเดือนสิงหาคมที่หดตัวลงกว่าร้อยละเจ็ด จากเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ประกอบกับภาคเศรษฐกิจอื่นๆทั้งการบริโภคและภาคการลงทุนก็ยังซบเซามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจากปัญหาทางด้านการเมืองและสถานการณ์โลก รัฐบาลจึงเห็นมีเพียงภาครัฐซึ่งเป็นเครื่องมือเดียวในขณะนี้ที่จะช่วยเหลือประคับประคองเศรษฐกิจของประเทศในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ต่อไปได้ สำหรับในช่วงระยะเวลานี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสามเดือน เราจะให้ภาครัฐนะครับมาช่วยกันเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักได้สั่งการให้ทุกกระทรวงทบวงกรม เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินในส่วนของงบประมาณเดิมที่ได้กันไว้ แต่ยังไม่ได้มีการเบิกจ่ายหรือทำสัญญา ซึ่งคาดว่าหากสามารถเร่งเบิกจ่ายได้เร็วทันสิ้นปี จะช่วยให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท และจะเป็นการสร้างงานได้อีกจำนวนมาก นอกจากนั้นได้สั่งการให้เร่งรัดทำสัญญาจ้างสำหรับงบลงทุนปีห้าแปดให้สามารถเบิกจ่ายได้ในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบอีกกว่าแสนล้านบาท รวมแล้วในส่วนของภาครัฐเอง หากทุกคนร่วมมือช่วยเหลือกัน ทั้งในส่วนของการเร่งกระบวนการของภาครัฐการตรวจสอบความโปร่งใส และในส่วนของการจ้างงานและการทำสัญญาของภาคเอกชน ก็จะทำให้มีเม็ดเงินเข้ากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในปีนี้และในต้นปีหน้ารวมกันกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตาม ก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานได้พิจารณาถึงความจำเป็นและความสำคัญอย่างรอบคอบจัดลำดับความเร่งด่วนควบคู่ไปด้วยกับ การให้พี่น้องเกิดความมั่นใจในเรื่องความโปร่งใส ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในทุกสมัยนั้นมักจะมีคำกล่าวว่าเวลาเราอัดฉีดเม็ดเงินลงไปเพื่อกระตุ้นระบบเศรษฐกิจก็เหมือนกับการให้ขนม นะแต่มักจะไม่ถึงมือพี่น้องประชาชนทั้งชิ้นหรือทั้งก้อน สุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนก็ได้รับแต่เปลือกหรือส่วนน้อยแต่ในครั้งนี้ผมจะไม่ยอมให้ใคร มาแกะห่อขนมกินกลางทาง ก่อนถึงมือพี่น้องประชาชนโดยเด็ดขาดนะครับทุกหน่วยงาน ทุกระดับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะครับ นอกจากการ เร่งรัดการเบิกจ่ายแล้วมาตรการกระตุ้นในครั้งนี้จะส่งเสริมให้ในเรื่องของการจ้างงานในท้องถิ่นและโครงการลงทุนท้องถิ่นที่อาจจะมีมูลค่าไม่มากนักแต่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ หากทำได้จะช่วยยกระดับความเจริญในท้องถิ่นได้อย่างต่อเนื่อง ไปในระยะยาวนะครับเช่นโครงการจ้างงานเกษตรกรในท้องที่ซึ่งในช่วงฤดูแล้งไม่สามารถจะทำการเกษตรได้ มาช่วยกันขุดลอกคูคลองใช้แรงงานเพื่อแก้ปัญหาระบบชลประทานในท้องถิ่นมีหลายอย่างนะครับที่จ้างงานได้ โครงการลงทุนเพื่อซ่อมแซมสาธารณูปโภคพื้นฐานที่สำคัญอันนี้ก็อยากจะให้ใช้ ผู้ที่เรียนเทคนิคช่างกลต่างๆไปช่วยด้วยนะครับ สาธารณูปโภคพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆทั้งในเรื่องของการทำนุบำรุงบูรณะเส้นทางการซ่อมแซมอาคารเรียนและโครงการลงทุนเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนในท้องถิ่นการสร้างบ้านพักให้แก่เจ้าที่สาธารณสุข ให้ใกล้กับโรงพยาบาลที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับสถานีอนามัย เพื่อจะให้ประชาชนในท้องถิ่นได้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้โดยง่ายและทั่วถึง ซึ่งมาตรการเหล่านี้ จะช่วยส่งเสริมการจ้างงานในท้องถิ่นให้เป็นการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นเพิ่มเติม อีกได้ประมาณกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะครับสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้หากทุกฝ่ายร่วมมือกัน นะครับอย่างรอบคอบรัดกุมก็จะช่วยประเทศสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ในช่วงเวลาวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกในขณะนี้อย่าตื่นตระหนกนะครับเราต้องมีสตินะครับเหมือนคำพระราชดำรัสของพระบาทเจ้าอยู่หัวนะเราต้องมีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ปฏิบัติตลอดเวลานะครับเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสถือเป็นความท้าทายนะครับทุกภาคส่วนช่วยกันกำกับช่วยกันตรวจสอบไม่เกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันถ้าพบรายงานเข้ามาหรือเราจัดคณะกรรมการไปตรวจพบเองก็จะรีบลงโทษโดยเร็วนะครับ ขณะนี้รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบดูแลแล้วนะครับโดยจะเชิญผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันรวมทั้งสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมช่วยกันดูแลในเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าให้โครงการเหล่านี้มันชักช้าเสียเวลาเพราะเราต้องการขับเคลื่อนแต่ต้องโปร่งใสเพราะนั้นทุกคนต้องเร่งรัดในการดำเนินการตรวจสอบให้ได้โดยเร็วไม่ต้องกลัวนะครับถ้าท่านทำสุจริตแล้วท่านทำไปเลยนะเราตรวจสอบทีหลังหลังจากทำแล้วก็ได้แต่ถ้าผิดก็ต้องลงโทษหยุดการดำเนินการทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อในคำแอบอ้างต่างๆจากใครก็ตามว่าอ้างว่าคออตอชอ้างว่ารัฐบาลอ้างว่าผมหรือใครสั่งมาให้ไม่มีทั้งสิ้นนะครับขอให้ ตรวจสอบแล้วก็ให้ยืนยันมาที่รัฐบาลด้วยถ้าหากมีคนแอบอ้างเหล่านั้นนะครับ ในเรื่องการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้มีรายได้น้อยคือมีเกษตรกรหลายหลายหลายอย่างนะครับหลายประเภทวันนี้ที่เดือดร้อนมากที่สุดคนนี้ก็คือชาวนานะครับคนคนละประเภทกับกับอีกของประเภทอื่นๆนะครับเราก็ดูแลทุกประเภทอยู่แล้วแต่วันนี้เราดูว่าในระยะเวลาใกล้เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับก็เป็นประเภทประเภทไปวันนี้ในส่วนของชาวนาเราถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติของประเทศนะครับมีเป็นจำนวนมากแล้วก็เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงไม่มีรายได้ที่เพียงพอนะครับผมตรวจสอบจากบัญชีธนาคารของธบทบางคนเนี่ยยังไม่มีการไม่มีเงินเข้าเลยไม่เคยมีการโอนเงินเข้าเลยเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่จำนวนน้อยนะครับ เพราะนั้นผลผลิตออกมาก็ขายไม่ได้มากนักอาจจะใช้ทำกินได้อะไรได้แล้วเหลือขายนิดหน่อยซึ่งที่ผ่านมาแทบจะไม่มีเงินเลยนะครับเราก็เป็นห่วงคนเหล่านี้ว่าจะอยู่ได้อย่างไรจะบริโภคอะไรก็ได้อย่างไรทั้งสินค้า อุปโภคบริโภคจะเอาเงินที่ไหน นะครับเพราะนั้นรัฐบาลก็กำลังดำเนินการนะครับกับการดูแลคนเหล่านี้ด้วยนะครับพร้อมๆไปกับเกษตรกรประเภทอื่นๆด้วย ขณะนี้รัฐบาลยังอยู่ระหว่างการจัดการกับปัญหาจำนวนข้าวที่อยู่ในสต็อกที่ผ่านมานะครับจำนวน สิบแปด ล้านตันขณะนี้อยู่ในขั้นการตรวจสอบการระบายข้าวอยู่ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภายในเดือนนี้ แล้วก็เรามีแผนการ ในการระบายข้าวโดยคณะอนุกรรมการโดยกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับเราจะระบายข้าวเฉพาะในส่วนที่ไม่เป็นปัญหาไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับก็จะต้องตรวจสอบกันตรงไหนมันไม่ครบตรงไหนมันไม่สมบูรณ์ตรงไหนมันเสื่อมสภาพ ตรงไหนมีปัญหาเรื่องการทุจริตก็ก็เก็บไว้ก่อน นะแต่ทั้งหมดจะต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับส่วนใดที่มัน เอ่อเรียบร้อยส่วนใดที่มีสภาพดีเราก็จะขายให้ได้ตามราคาทั้งนี้เพื่อจะควบคุม ทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับแล้วก็ต้องรองรับราคารองรับในส่วนของผลผลิตในครอบใหม่นี้ด้วยที่ก็ใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวแล้วในในช่วงหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงจะไม่เกิดผลกระทบโดยรวมต่อกัน เพราะฉะนั้นเราคาดว่าจะมีการจัดการระบายข้าวได้อย่างต่อเนื่องต้องใช้เวลาถึงสามปีนะครับคราวนี้รัฐบาลก็ได้ดำเนินการเจรจาหาตลาดใหม่ๆเพิ่ม เช่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจานะครับกับอิหร่านด้วย ก็จะมีการหารือในช่วงเดือนพฤศจิกายนคาดว่าปีนี้เราถ้าเป็นไปได้อย่างไม่มีปัญหาเลยเลยนะครับทุกอย่างเป็นไปตามกติกาตามสัญญาต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะสามารถส่งออกข้าวได้ถึงประมาณสิบเอ็ดล้านตันอีกครั้งนะครับ พร้อมทั้งได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์เร่งตรวจสอบและแก้ไขปัญหาของผู้ส่งออก ช่วยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพื่อลดอุปสรรคที่มีมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เร่งกระบวนการส่งออกข้าวให้เป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น จากปัญหาข้าวค้างสต็อกจากโครงการจำนำข้าวนี้อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าประเทศไทยนั้น ไม่ได้เป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ เพราะนั้นผลผลิตของข้าวเรานั้นเมื่อเทียบกับผลผลิตทั้งโลกแล้วคิดเป็นสัดส่วนได้เพียงร้อยละสี่ของทั้งนั้นถึงแม้เราจะส่งมากไปอันดับหนึ่งก็ตามนะครับประเทศไทยไม่สามารถจะไปกำหนดราคาในตลาดโลกได้จำเป็นต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาดอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นมาตรการที่รัฐบาลจะนำเข้ามาใช้ในการแทรกแซงราคานั้นไม่ใช่มาตรการที่เหมาะสมและจะเป็นปัญหาผิดข้อตกลงทางการค้านะครับแล้วก็เป็นปัญหาหนี้สาธารณะของประเทศอย่างมากในอนาคตต่อไปอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ยังมีเพิ่มปริมาณหนี้สาธารณะมากขึ้นนะครับจนทำให้เราไม่สามารถใช้งบประมาณไปทำอย่างอื่นได้มากนักนะครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลเข้าใจดีนะครับถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนา ซึ่งเวลานี้ก็ใกล้ใกล้หน้าการเก็บเกี่ยวแล้วรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงราคา โดยทั้งนี้จะปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้พี่น้องชาวนาผู้มีรายได้น้อยสามารถปรับตัวเองได้จากการปรับเปลี่ยนระบบการจำหน่ายข้าวในครั้งนี้นั้นรัฐบาลเห็นถึงความเดือดร้อนก็มีแนวทางช่วยเหลือทางการเงินนะครับเรียกว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือดีกว่านะครับทางการเงินเพื่อจะแบ่งเบาภาระในหน้าการเก็บเกี่ยวข้าว ให้มีการปรับตัวและเปลี่ยนวิธีการจำหน่ายข้าวให้เข้ากับกลไกของตลาดแล้วก็สามารถพึ่งตนเองได้ในอนาคต รัฐบาล ได้มีมติผ่านคอรอมอว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้มีรายได้น้อยนะครับมีที่ทำกินขนาดเล็กโดยจะจัดสรรเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อไร่แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเฉพาะนาปีเท่านั้นนะครับ ตามที่ฝ่ายเศรษฐกิจเสนอมานาปลังนั่นคงไม่ได้นะครับนาปลังเพราะเพราะปัญหาเรื่องน้ำมีอยู่เราได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรเร่งให้ความรู้ความช่วยเหลือในเรื่องเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ แล้วก็อยากให้พี่น้องชาวนานะครับได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรัฐบาลเองก็จะพยายามดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ เพื่อให้สามารถผลิตข้าวที่มีคุณภาพ และกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน แล้วก็ปรับทั้งอุปสงค์อุปทานนะครับให้มัน ให้มันสมดุลกันนะครับเพื่อจะราคาข้าวจะได้สูงขึ้นในอนาคตด้วย สำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในปัจจุบันนั้นเราได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานะครับได้อนุมัติงบเพิ่มเติมให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในการจัดการแข่งขันเอเชียนบีชเกม ในห้วง สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ จังหวัดภูเก็ตที่จะมีการเพิ่มชนิดกีฬาจากเดิม สิบสาม ชนิดกีฬาเป็น ยี่สิบแปด ชนิดกีฬานะครับตามคำขอของคณะกรรมการโอลิมปิก Council of Asia คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันประมาณ สามพัน คน เศษๆนะครับจาก สี่สิบห้า ประเทศ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ เราจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันไปทั่วโลกนะครับเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของไทยขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีอำนวยความสะดวกแก่นักกีฬาและนักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวให้เกิดความประทับใจ ทั้งนี้จะขอความร่วมมือจาก นักธุรกิจและผู้ประกอบการรายใหญ่มาช่วยรัฐด้วยนะครับ นอกจากนั้นผมเห็นพี่น้องมีความสุข ขี่จักรยานออกกำลังกายผมดีใจนะครับอยากให้ประชาชนนั้นให้ความสนใจกับการขี่จักรยานให้มากขึ้นเป็นการออกกำลังกายที่ที่ดีนะครับดีมากไม่ว่าจะเป็นการ จะเดินทางประจำวันหรือหรือเพียงแค่ออกกำลังกาย ก็รัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้นะครับวันนี้ก็เห็นมีการจัดการแข่งขันจัดการ อะไรรวมกลุ่มกันมากมายนะครับหลายพื้นที่ เราก็จะเร่งส่งเสริมให้มีเส้นทางจักรยานที่ปลอดภัยนะครับให้มีผู้ให้ผู้ขับขี่มากขึ้นให้ทั่วถึงทุกภูมิภาค ซึ่งเราก็อาจจะสามารถเชื่อมโยงให้เกิดเส้นทางจักรยานเพื่อการสัญจรการท่องเที่ยวออกกำลังกาย อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเพื่อผจญภัยเมาเทนไบค์หรือการขี่จักรยานชมเมืองหรือเชิงอนุรักษ์นะครับไม่ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะช่วยประเทศลดการใช้พลังงานลดมลพิษและรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งด้วยอันนี้ขอให้มีในพื้นที่ทุกจังหวัดและทุกพื้นที่นะครับฝากท่านผู้ว่าฝากข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมช่วยกันไปจัดนะครับกระทรวงมหาดไทยนะคงเป็นหลักในเรื่องนี้นะครับ
จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน